หนึ่ง รับย้ายคลิปวิดีโอจาก TikTok คุณผิดกฎชุมชนคลิปวิดีโอคุณจะหายไปหมดเกลี้ยงจาก TikTok สอง รับย้ายคลิปวิดีโอจาก YouTube โฆษณาเยอะคนที่เข้ามาดูไม่เห็นสินค้าของคุณเห็นแต่โฆษณาจาก YouTube สาม รับย้ายคลิปวิดีโอจาก Facebook Reel นำคลิปวีดีมาบริหารจัดการให้เป็นระบบระเบียบ สี่ รับย้ายคลิปวิดีโอจาก Instagram นำมาจัดเรียงจัดกลุ่มประเภทให้เข้าใจง่าย ห้า รับย้ายคลิปวิดีโอจาก Twitter นำมาจัดหมวดหมู่ให้ดูเข้าใจง่ายและสวยงาม หก รับย้ายคลิปวิดีโอจาก ไลน์ สำหรับแชทคุยในเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวมาจัดเป็นหมวดหมู่ให้เป็นระเบียบทำเป็นคลิปวิดีโอให้คนดูเข้าใจง่ายเมื่อเรานำคลิปวิดีโอจาก หก แหล่งโซเชียลที่คนไทยใช้เยอะที่สุดหรือจะเป็นโซเชียลอื่นก็สามารถส่งมาได้ผมสามารถย้ายให้ได้แล้วก็มาสร้างตัวแอปพลิเคชันเก็บคลิปวิดีโอของท่านไม่ให้หายไปจากโลกโซเชียลจัดหมวดหมู่ประเภทให้เป็นระเบียบใช้งานอัตราส่วน เก้าต่อ สิบหก สิบหกต่อ เก้า หนึ่งต่อ หนึ่ง สี่ต่อ สามสิบแปดต่อ เก้าสิบเก้าต่อ เก้าจุดห้า ยี่สิบต่อ เก้า ยี่สิบเอ็ดต่อ เก้า รบกวนสอบถามก่อนขอใบเสนอราคารายละเอียดหรือจะขอดูตัวอย่างงานของเราหรือจะทดลองบริหารการเป็นแอดมินดูแลระบบหลังบ้านเราก็มีให้ทดลองใช้ก่อนที่จะไปทำธุรกิจและมีผู้สอนระบบทั้ง back-end และ front-end ทั้งแอปพลิเคชันและเว็บไซต์หรือจะให้เราออกไป present งานเรามีทีมงานจะให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ที่มาสอบถามส่วนมากผมก็จะรับงานของบริษัทกำหนดงานของราชการแล้วก็มี แวต ภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทักแชทมาได้เลยนะครับในไลน์นะผมให้ลิงก์ไว้ใต้โพสต์นี้แล้วนะครับ